สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะสอนนั่งจักรยานให้ยังไงให้ได้สองคนนะคะ ก็คือเราต้องไปหาตัวละครนะคะที่ ทั้งสองตัวก็คือมันต้องมีหนึ่งตัวที่เราสามารถเล่นได้นะคะ แต่อันนี้เราจะใช้เล่นได้ทั้งสองตัวเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อย่างแรกเราก็เอาตัวที่ จะเป็นคนปั่นนะคะอ่ะเสร็จแล้วแล้วก็บอกให้อีกตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวละครหนึ่งอ่ะทุกคนตามมานะคะอ่ะ อันนี้ แล้วเราก็มาที่จักรยานเลยนะคะ อยู่ที่บ้านผู้หญิงหรือว่าทุกคนจะเสกเอาก็ได้นะคะ มันก็เหมือนกันค่ะ นั่นแหละค่ะทุกคน แล้วหลังจากนั้นก็ให้ตัวตัวที่จะขับนะคะ นั่งลงไปเลยนะคะ action แล้วก็ให้ไปหาตัวละครอีกตัวหนึ่งนะคะ ทุกคนอ่ะแล้วก็ให้กด talk แบบนี้นะคะ ทุกคนให้มันขึ้น talk แบบนี้เนาะอ่ะแล้วเราก็กดเลยนะคะ อันนี้ก็คือพอเรากดแล้วเราต้องกดอุ้มนะคะ พอกดอุ้มแล้วเราต้องกดให้มันแบบแบบอย่างไวเลยนะคะ ให้แบบ talk อีกอะทุกคนแล้วก็ค่อยปรับนะอ่ะเดี๋ยวเราลองทำให้ดูคือเราอาจจะทำหลายครั้งหน่อยนะคะ อ๋อทุกคนเมื่อกี้ไม่ทันอะ เอาใหม่นะคะ อันนี้ก็คือมันอาจจะยากสำหรับเรามากเลยนะคะ เพราะเราเคยทำแค่ครั้งเดียว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เราทำได้นะคะ นี่ค่ะทุกคนเมื่อเราได้แล้วแล้วก็กดชารา edit ตรงนี้เลยนะคะ ของผู้หญิงนี่ค่ะทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็กด เอ่อ pose mode ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ อันที่สามนะคะนับจากตรงนี้นะคะ camera effect แล้วให้เรากด เอ่อคำว่า sit ตรงนี้นะคะ อันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันที่ห้านะคะ นับจากคำว่า all นะคะ ก็กดไปเลยนะคะอ่ะแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะคะทุกคน แล้วหลังจากนั้นล่ะ เราก็อย่าเพิ่งกดกากบาทนะคะ ให้เราอะ เลื่อนดูตัวผู้หญิงก่อนนะคะ ให้มันแบบอยู่หน้าตะกร้า หรือว่าทุกคนจะอยู่ข้างหลังก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะ ก็แบบเลื่อนไปเลยนะคะ แล้วแต่ที่ทุกคนชอบนะคะ แล้วก็จะเลื่อนให้นั่งอยู่ในตะกร้านี้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะแบบ อันนี้นะคะทุกคนแล้วแล้วก็ เลื่อนเลย นี่ค่ะทุกคนจะปรับอะไรก็ปรับไปเลยนะคะ ตามความชอบของแต่ละคนนะคะ อ่ะพอได้แล้วก็กดกากบาทเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ กดเลยค่ะ นี่ค่ะเวลาปั่นก็จะได้แล้วค่ะ ทุกคนแบบนี้คือน่ารักมาก คือเอาไว้ข้างหลังก็ได้เหมือนกันนะคะ เอาไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี่ค่ะ มันก็จะได้แบบน่ารักแบบนี้ แต่เวลาลงนะคะ ทุกคนดูเวลาลงอ่ะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งถ้าเราอยากปั่นอีกเราก็ต้องทำใหม่นะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย